และการเพิ่มยอด ฟอล IG นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าขั้นตอนการทำได้ 2 แบบเหมือนกันนะคะ แบบแรกเนี่ยใช้ username IG ในการเพิ่มฟอลแบบที่ 2 นะคะ ใช้แค่เพียงลิงก์ของ IG ในการเพิ่มฟอลค่ะ แต่ว่ามีกฎเหล็กอยู่เพียงข้อเดียวนะคะ นั่นก็คือก่อนที่เราจะไปเพิ่มฟอลปั๊มฟอลอย่าลืมตั้งค่าบัญชี Account นะคะ ให้เป็นสาธารณะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอด follow จะไม่ขึ้นค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอล IG ค่ะ หรือว่าการเพิ่ม follow IG นั่นเองค่ะ ติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะ แอดเพื่อนกันก่อนไปที่โปรแกรม LINE เนาะแล้วก็พิมพ์ ID @pumpfollow ค่ะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการคุยกับแอดมินนะคะ ก็ทักไปเลยค่ะว่าเราต้องการปั๊ม follow IG นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติ และนี่ก็คือราคาโปร follow IG นะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 ฟอลนะคะ ไปจนถึง 10,000 ฟอลกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองที่ 1,000 ฟอลกันก่อนค่ะ
พอเลือกราคาเสร็จนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนโอนเงินนะคะ แอดมินจะให้รูปภาพนี้กับเรามานะคะ เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนั่นเองง่ายมากๆเลยค่ะ โดยที่นะคะ สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆเลือกได้เลย เมื่อเราโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการหา username ของ IG นะคะ เพื่อจะส่งให้แอดมินทำการเพิ่ม follow นั่นเอง ขั้นตอนเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เปิดโปรแกรม Instagram ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไปที่ Edit Profile นะคะ ไปตรง Setting เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นคำว่า username เนาะ เดี๋ยวอุ้มวงให้ดูกลมๆนะคะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆ copy ค่ะ จากนั้นนะคะนำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการส่งชื่อ username ให้กับแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊ม follow นะคะ แอดมินน่ะก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนเนาะ ของอุ้มนะคะ ยอดเก่าอยู่ที่ 4,699 คนติดตามนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ
ยอดเดิมของอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ 4,699 ฟอลค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่ 4,726 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆเลยนะ เราก็สามารถดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเราค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นคนต่างชาติมากดติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไทยก็จะเป็นคนไทยค่ะ ยอดขยับแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นงานแบบเนียนๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ 5,000 กว่าแล้วนะคะ ยอดขึ้นไวมากๆเลย
แล้วก็เห็นแล้วนะคะว่ายอดฟอลเนี่ยทยอยขึ้นจริง สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการสอนเพิ่มยอดฟอล IG จากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอด follow ทยอยขึ้นจริงนะคะ ได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ จากที่จับเวลาเนี่ย1นาทีนะคะ ยอด Follow ทยอยขึ้นแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารอไม่นานจริงๆเพื่อนๆ ส่วนใครนะคะอยากเพิ่มยอด Follow แบบนี้เนี่ย ก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลย ที่ LINE @pumpfollow ค่ะ รายละเอียดนะคะ ก็คือตามด้านล่างเลยค่ะทุกคน เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย